สวัสดีค่ะเพื่อนๆชาว Socialcam นะคะ วันนี้เนี่ยจิ๊บก็อยู่ที่ประเทศเกาหลีนะคะมาทำงานก็คือ อ่าวันนี้เนี่ยจะมาสาธิตวิธีการทาครีมนะคะ เนื่องจากลูกค้าใหม่ๆเนี่ยยังไม่ทราบนะคะว่า Medileen เนี่ยต้องใช้อะไรยังไงบ้างและจิ๊บใช้อะไรบ้างนะคะ คือวันนี้เนี่ย อ่าต้องบอกก่อนว่าเตรียมของมาไม่ครบนะคะ เพราะว่าก็รีบๆมากๆเลย ก็ไม่มีเอ่อโทนเนอร์นะคะ ตอนนี้ก็คือจะใช้แบบสเปรย์ Growth Factor ซึ่งเป็นสินค้าอีกอีกตัวหนึ่งนะคะที่ Medileen เนี่ยกำลังจะนำเข้ามานะคะ เพราะว่า อยู่ในช่วงของการทำสัญญาอะไรอย่างนี้นะคะ มันก็เป็นสเปรย์ที่แบบว่ามีส่วนผสมของ growth factor อยู่ สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็จะทำให้เหมือนกับว่าระหว่างวันเนี่ยลดการอักเสบไปได้ด้วยนะคะ แล้วก็ตัวที่สองเนี่ยพอฉีดไปมันจะแห้งไวมากๆ มันเป็นน้ำแร่นะคะ แล้วก็เป็นเอ่อตัวที่สองคือ growth factor นะคะสองปั๊ม แต่ว่าช่วงนี้จิ๊บอ่าจะชอบทอสามปั๊มเพราะว่า ช่วงนี้จิ๊บรู้สึกว่าจิ๊บนอนน้อยมากๆเลย แล้วก็ทำให้ผิวไม่แข็งแรง ถ้าสังเกตดีๆนะเมื่อก่อนเนี้ยใต้ตาจิ๊บอะ จะแบบแดงตลอดเวลาใช่ไหมแต่เดี๋ยวนี้ไม่ค่อยเป็นแล้ว เพราะว่าเดี๋ยวจะบอกว่าเป็นเพราะว่าอะไรนะคะ แต่เดี๋ยวจะค่อยๆบอกทีละอย่าง เพราะว่าตอนนี้ถึงบอกไปมันก็ยังไม่มีขาย ไม่ใช่ครีมทาใต้ตานะคะ แต่เป็นอาหารเสริมชนิดกินค่ะ ที่เป็นของ Medileen เหมือนกันนะคะ ในอนาคตนี้ก็จะนำเข้ามาเหมือนกัน แล้วก็ หลังจากที่ทา Growth Factor เนี่ยขออีกแป๊บนึงแล้วกัน เพราะว่ารู้สึกว่า ช่วงนี้ทาไปเท่าไหร่มันก็แห้งตลอดสำหรับคนที่ทาไปเท่าไหร่แล้วแห้งตลอดเนี่ยไม่ต้องแบบเครียดนะคะ เพราะว่ามันจะทำให้ผิวเราเนี่ยดีขึ้นได้มากๆ เร็วมากๆกว่าคนที่แบบซึมได้ช้า เพราะว่าเหมือนกับว่าเซลล์ด้านล่างเราอะค่ะ ต้องการการดูแลเป็นแบบอย่างมาก แล้วตัวที่สองที่จิ๊บจะทานะคะ ก็คือพลาเซนต้าค่ะ แต่ว่าช่วงเนี้ยจิ๊บอะมีอ่าสิวอุดตันเนี่ย เขาไม่ได้เรียกว่าสิวอุดตัน คือช่วงนี้ปรับเปลี่ยนฮอร์โมนบ่อย แล้วมันก็มีสิวแบบตรงนี้อีกเม็ดนึงนะคะ แต่ว่า จะใช้ตัวสิวเหมือนกัน แล้วก็ตัวที่สองที่ใช้ประจำนะคะ คือพลาเซนต้าของ แอล พี บี นะคะ คือมีหน้าตาเป็นอย่างนี้ หลายคนถามว่าตัวนี้คืออะไรนะคะ ตัวนี้จิ๊บจะชอบทาเยอะๆมากๆเหมือนกัน เพราะว่า มันทำให้หน้าเด้งๆวาวๆอะค่ะ ก็คือตัวนี้เนี่ยมันมันกักเก็บน้ำหล่อเลี้ยงเดิมของผิวเนี่ยที่มีอยู่ไม่ให้เสียไปโดยที่ไม่เติมน้ำใหม่ เพราะการที่ไม่เติมน้ำใหม่เนี่ยมันจะทำให้ผิวเราไม่อุดตันนะคะ แล้วก็ตัวนี้มันจะช่วยในเรื่องใส หน้าขาวกับหน้าใสไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าหน้าขาวก็จะขาวๆใช่ไหมคะ แต่ว่าหน้าใสก็จะแบบผ่องๆหน่อยอะไรอย่างนี้ค่ะ แล้วก็ คือวันนี้เนี่ยก็ตอนกลางคืนเนี่ยจะทาประมาณนี้นะคะ แล้วก็มีตัวสิวอีกนิดนึงนะคะ ก็คือแต้มเฉพาะบริเวณที่เป็นเพราะว่าไม่ได้เป็นทางหน้านะคะ ก็คือแต้มๆไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ บริเวณที่เป็นเท่านั้นนะคะ แล้วก็เดี๋ยวมีเคล็ดลับอะไรยังไงเนี่ยให้แต่งหน้าให้ดูหรืออะไรอย่างเงี้ย เดี๋ยว ว่างเราจะทำนะคะ เพราะว่าช่วงนี้เป็นอะไรที่แบบว่ายุ่งมากๆเลยนะคะ ก็เลยทำให้แบบว่าไม่มีเวลาแบบอัดคลิปหรืออะไรอย่างนี้สักเท่าไหร่นะคะ ก็สัญญาว่าเดี๋ยวว่างๆเนี่ยจะรีบทำให้ดูเลยนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยไปแล้ว แล้วก็หลายๆคนที่สงสัยว่า sfactor ช่วยเรื่องอะไรนะคะ ต้องบอกเลยว่า sfactor เนี่ยช่วยทุกปัญหาของผิวที่มากับวัยนะคะ แล้วก็ความหมองคล้ำแล้วก็ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบตอนเด็กๆเราไม่เป็นและปัจจุบันเราเป็นนะคะ คือ sfactor จะช่วยหมดเลย แล้วก็ anti acne ช่วยในเรื่องอะไรก็คือเรื่องสิวนะคะ สิวอุดตัน สิวอักเสบ สิวฮอร์โมน สิวสเตียรอยด์เนี่ย ต้องใช้นะคะ และหลายคนถามจิ๊บว่า เออแล้วสิวสเตียรอยด์เนี่ยควรจะใช้ตัวไหนนะคะ จิ๊บแนะนำว่าสิวสเตียรอยด์เนี่ยควรจะใช้ทั้งสองตัว นะคะ ตอนนี้ Medileen เนี่ยดังมากเลยนะคะ เมื่อวานอ่าก่อนวันที่มาเนี่ยก็เพิ่งเซ็นสัญญากับคนจีนไปแล้วเนี่ย วันนี้ก็เอามาอีกนะคะ อ่าเอามาอีก เพื่อเอามาแบบให้คนเกาหลีอะค่ะ ที่เขาอยู่ที่เกาหลีแล้วเขาก็อยากจะขาย Medileen ก็เลยพรุ่งนี้เนี่ยเจอเขาด้วยนะคะ เพื่อแบบคุยเรื่องรายละเอียดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็ประเทศลาวอะไรเงี้ยก็ไปเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วตอนนี้เนี่ยต้องบอกเลยว่าสินค้าที่มีอยู่ในท้องตลาดตอนนี้ก็ใกล้จะขาดตลาดเหมือนล็อตที่แล้วอีกแล้วนะคะ เพราะว่าอ่ามันมาอีกทีหนึ่งเนี่ยช่วงกลางๆเดือนมิถุนาเลย แล้วใครที่ยังไม่ได้ใช้นะคะ ก็ให้รีบมาขอว่าทำไมราคาสูงจังสำหรับจิ๊บจิ๊บก็คิดว่า มันก็ตามคุณภาพนะคะ เพราะว่าอย่าง growth factor เนี่ยเราใส่ปริมาณความเข้มข้นถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็เอ่อเอ้ยใส่อ่าสามสิบชนิด โดยความเข้มข้น เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันเข้มข้นมากๆ เพราะถ้าเทียบกับราคาเนี่ยถือว่าถูกมากๆเลยนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งอ่า anti acne เนี่ยเป็น retinaldehyde ซึ่งเจ็ดแลบทั่วโลกเท่านั้นที่ผลิตสารตัวนี้ได้นะคะ แล้วก็เป็นสารที่มีวิจัยเป็นกระดาษออกมารับรองเลยนะคะ ว่าสามารถรักสิวได้ รักษาสิวได้ตรงจุดที่สุดนะคะ ไม่ใช่แบบ การฉาบสิวไว้บนหน้าอะไรเงี้ย คือใช้ retinaldehyde เนี่ย มันจะเหมือนกับว่าการรักษาสิวในระยะสั้นเพื่อให้ผลระยะยาว สินค้าของ Medileen ทุกตัวนะคะ ไม่ว่าตัวที่ขายอยู่แล้ว หรือว่าตัวที่กำลังจะออกมาเนี่ย ต้องบอกเลยว่าไม่มีผลกระทบต่อการเลิกใช้ แล้วก็ไม่มีผลกระทบต่อการใช้ในระยะยาวด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย growth factor เนี่ยก็สามารถใช้ไปได้เลยถึง หกสิบเจ็ดสิบ ปีก็ไม่มีผลข้างเคียงนะคะ ส่วน ตัวสิวเนี่ยก็สามารถใช้ไปได้เรื่อยๆจนกว่าสิวจะหมด จะบอกว่า หกสิบ ปีก็คงเป็นไปไม่ได้เพราะว่ามันรักษาระยะสั้นแป๊บนึงเดี๋ยวสิวหมดก็ไม่จำเป็นต้องใช้ก็แต้มอาจจะแบบแต้มเป็นจุดเหมือนจิ๊บอะไรเงี้ยเวลาเป็นก็คือแต้มแต้มไว้อะไรเงี้ยแค่นั้นก็พอค่ะ แต่ถ้าเกิดใครเป็นทั่วหน้าเนี่ยแนะนำว่าทาทั่วหน้าเลยนะคะทำไมสิวสเตียรอยด์เนี่ยจำเป็นที่จะต้องใช้สองตัวนี้ เพราะว่าตัว sfactor เนี่ยช่วยฟื้นฟูสภาพผิวที่ถูกทำลายจากสเตียรอยด์แล้วก็เสริมสร้างชั้นผิวใหม่ เอาเป็นว่าเดี๋ยวพูดในคลิปต่อไปดีกว่านะคะ เรื่องสเตียรอยด์จะได้ไม่ยาวเกินไปนะ ไปละ บ๊ายบาย